สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SweetieG เอสทีเอ็ม นะคะ วันนี้อยู่ใน Kynseed นะคะใน part ที่สองไปแล้ว เอ้ย มาดูกันต่อดิลุงอะไรเนี่ยลุงบิวพูดในแต่เช้าเลย เราอะต้องการเมล็ดพันธุ์จากตลาดใน Festival Green นะนะสีเมล็ดพันธุ์ใดๆก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะเมื่อเธอได้เมล็ดพันธุ์แล้วนะกลับมาที่นี่แล้วคุยกับฉัน แล้วฉันจะบอกเธอทุกอย่างเกี่ยวกับการปลูกสิ่งของของเธอนะ โอ้โหลุงอะลุงให้หนูไปซื้อเมล็ดพันธุ์อีกแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรที่มันเติบโตอีกหรือเปล่าอะแอปเปิลแอปเปิลนะคะ แต่เราต้องเอาแอปเปิลไปให้พ่อของเนทด้วยนะ เพราะว่าเนทกระซิบบอกแล้วว่า พ่อเขาว่าชอบกินแอปเปิลเฮ้ยดอกอันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บนะคะ ไปก่อนไปก่อน เออนี่ก็เกิดใหม่อีกแล้วโอ้โห เก็บมาก่อนนะคะ ใครมาก่อไฟไว้ตรงนี้วะเนี่ย ก็มีคนอยู่เนาะมันก็ต้องมีการก่อไฟเกิดขึ้นสิพ่อของเนทอยู่ไหนจ๊ะที่ฉันจะเอาแอปเปิลมาให้เป็นของขวัญนะคะอุ้ยเก็บได้ปะเนี่ย อู้ ไก่ใครไม่รู้นะ แต่เราเก็บหมดนะคะ อันนี้เก็บไม่ได้นะ ไก่น่าจะเป็นไก่ป่าปะก็เลยเก็บได้ คุณลุง หนูเอาของขวัญมาให้นะคะ หนูแอปเปิลมาให้หนูรู้ว่าลุงชอบ เป็นไง เพิ่มยี่สิบเปอร์โอ้โห เพิ่มเยอะเลย เยอะไหมเนี่ย ยังไม่ได้หัวใจหนึ่งอันเลยเอ้ย ขอบคุณมากนะ มันเป็นประโยชน์มากเลยนี่เป็นไงล่ะ เนี่ย เป็นความลับสำหรับเธอนะ ฉันได้ยินมาว่าจิงเจอร์นัทอะพูดจริงๆว่าไม่ชอบน่องไก่ จิงเจอร์นัทคือใครอะ จิงเจอร์นัทไม่ชอบน่องไก่ โอ้เลยไม่รู้จักจิงเจอร์เลย จิงเจอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาต้องเก็บอะไรนะ แพรลูกแพรกับแอปเปิลให้เขาด้วยดีกว่า เออ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อ๋อ มีอีเวนต์ด้วยนะ งานแข่งหมูจะจัดขึ้นในวันที่สี่และสิบเอ็ดของเดือนนะคะ เฮ้ย เราเพิ่มลงปฏิทินดิ เราอยากแข่งดิ เราจะได้เอาหมูเราไปแข่งนะคะ แต่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ละเนี่ย มันวันไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย ใครคะเนี่ย เราควรทำความรู้จักไว้นะ ไม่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 เธอจะไปไหนไม่ได้ ลุงของเธอบอกให้ฉันคอยดูเธอ และคอยดูแลเธอ ห้ามออกจากเวลจนกว่าลุงของเธอจะบอก โอเคค่ะ คุณลุงก็คือไว้ดูแลหนูใช่ปะลุงน่ากลัวมากเลยนะ แต่ลุงใจดีอ่ะเขาคอยดูแลเรานะคะ เฮ้ย องค์ชายกับเจ้าหญิงปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยทำความรู้จักดิฮอลลี่นะคะ เออ เธอเป็นใครน่ะ ไม่ใช่พวกทีพอตที่ปลอมตัวมาใช่ไหม ก็ได้งั้นก็อยู่ให้ห่างจากพวกมันไว้ให้ดีนะ เออเราก็มาทำความรู้จักกับอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เอ็ดเวิร์ดนะคะ ไม่เคยเห็นเธอที่แคนดิวิมาก่อนเลยนะ เธอไม่ใช่สายลับเคนเทอร์ใช่ไหม ดีเลยดีเลย ครอบครัวน่าทำให้ฉันเดือดพล่านทำความรู้จักแค่นั้นแหละ เฮ้ย เราอย่าลืมนะ เป้าหมายของเราอะเรามาซื้ออะไรอย่าลืมเด้อ เนทเนทไอเนท เราต้องการอะไรบางอย่าง แต่เราต้องทำความรู้จักก่อนปะ เธอดูแข็งแรงดีอยู่แล้ว แต่เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่เธออาจจะโพตีมีเลือดออกเฉียบพลันหรือมีอาการพิษที่ไม่คาดคิดเพียงแต่เคารพดูอีด้าต่อไป แล้วเธอจะไม่ต้องใช้บริการของฉันมากนัก โอเคค่ะลาก่อยค่ะ น่าจะเป็นหมอนะ เฮ้เดี๋ยวนะ เราต้องมาซื้อ ดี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 เราไม่ต้องเข้าคิวใช่ไหมเราซื้อได้เลยเนาะ อ๋อ นี่ไง เคี้ยว อันนี้แหละ เออ ขอซื้อไปซื้อเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ เออ ไปตัดหญ้าที่ฟาร์มไปเลย ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานี่มันแบบมั่วซั่วไง ทะเลถลายไปเรื่อย แต่มาวันนี้คุ้มมากเลยนะ ได้ไข่ด้วย เราต้องเอาอาหารไปใส่ในตู้กับข้าวของเราด้วยปะ เดี๋ยวคนที่บ้านเราไม่มีอะไรกินปะเนี่ย หรือเขาก็หากินกันเองได้วะ <laughs> อันนั้นพูดถึงครอบครัวเราหรือว่าครอบครัวที่เป็นแบบมีน้องเราอะไรเราด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เออ ตราบใดที่ครอบครัวเรายังไม่ตุยเย่ก็น่าจะได้อยู่ เก็บมาก่อนนะคะ ไม่ใช้หรอกเก็บติดตัวไว้ เอ๊ดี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  เราเปลี่ยนเป็นเคียวนะคะ เออ เราต้องลงจากหมูก่อนไปเนี่ย แล้วก็ใช้ เออ ฟาด ฟาด ฟาดเลย ฟาด ฟาด หมูตามมาทางนี้หมู เยี่ยมเลย ตัดอย่างนั้นแหละสวีทตี้จี เอาละ มารับรางวัลไปสิ เธอเห็นตารางปรับแต่งในบ้านไหม มันจะแสดงพื้นที่ปรับแต่งได้ทั้งหมดในฟาร์มเลยรวมถึงฟาร์มของบ้านด้วยฉันอาจจะให้พื้นที่ด้านซ้ายของบ้านแก่เธอ เฮ้ย เราจะมีบ้านเป็นของตัวเองเหรอ จริงปะเนี่ย เลือกพอร์ตนะนะแล้วเธอเข้าสู่โหมดแก้ไข เธอสามารถย้ายสิ่งของไปมาแล้วก็ลบสิ่งของออกได้ทั้งหมดเลย หากเธอติดขัดอะไรนะ ความช่วยเหลืออยู่ทางมุมซ้ายบนนะคะ พลิกดูแคตตาล็อกเพื่อดูรายละเอียดที่ปลดล็อก โอ้ เรียบร้อยนะคะ เราปลดล็อก quest เรียบร้อยนะคะ สนุกสนานไปกับสวนเล็กๆของเธอ เร็วๆนี้เธอจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้นอีกมากมาย ว้าวนี่เก็บมาก่อนนะคะ อุ้ยนี่ไงได้แล้ว รดน้ำต้นไม้นะคะ หมูไปไหนมา มาขี่ดิ โป๊กโป๊กโป๊กเอ๊ะ แผนที่ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง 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 กดอันนี้นะคะ เพื่อ customize เอามันได้แค่นี้นี่หว่า แคตตาล็อก แคตตาล็อก ว้าว อุ้ย ปรับสีได้ด้วย อุ้ย น่ารักมาก เอา เอานี้เอานี้เอานี้ชมพู ชมพู เออ อ๋อ แต่งอย่างนี้ได้ แต่งอย่างนี้ได้เลย เสียเงินปะเนี่ย ไม่เสียเนอะโอ้ มันได้แค่นี้นะ แล้วเราอันนี้เก็บมาได้ปะ อ๋อ เก็บได้ ปัก ปักตรงอื่นได้นะคะ หรือถ้าไม่เอาก็ต้องเอาออกเนอะ เออ ก็คือ edit แค่นี้เลย เฮ้ย แต่เขาบอกเขาจะให้บ้านเราไม่ใช่หรอบ้านเราอยู่ตรงไหนอะหลังนี้ปะ เนี่ยมันได้แล้วเป้า กุญโจกุญเจอะไรอะ เหมือนน้องเราจะมีคำถามหรืออะไรใดๆ คุยได้นะ เป็นอีกวันที่ยุ่งวุ่นวายนะ เธอจะไปที่หมู่บ้านส่วนฉันติดอยู่ที่นี่เพื่อทำหน้าที่ในฟาร์มอะระวังตัวด้วยนะ และอย่าไปไหนไกลๆนะ พวกเราอะเด็กๆอะต้องเข้านอนตอนห้าทุ่มนะ ผู้ใหญ่เนี่ยโชคดีจริงๆเลย อยากฟังเรื่องความฝันของฉันไหม ตอนนี้เริ่มจะคลุมเครือแล้ว แต่ฉันกำลังเดินผ่านป่าแล้วก็มีเสียงหน้าหนาพูดกับฉันไม่หยุดเลย มันบอกว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป แปลกดีไหมล่ะ เออ เราลองถามไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะ ฉันอะต้องทำงานหนักเพื่อดูแลดินนะนะ ต้องรักษาพืชผลของเราให้อยู่ในสภาพดี พอฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกสงสารน้องนะ <laughs> น้องบอกไปไหนไม่ได้เลย เออ มีแต่เธอที่วิ่งแบบไปไหนมาแบบล่อนล่อนเก่งมาก เอ๊ะเนี่ยนะต้องไปซื้อเมล็ดแล้วก็ไปคุยอะไรด้วยอะเยอะมากเลยอะอันนี้เขาบอกอยู่เหนือหรือใต้นะเหนือปะน่าจะเหนือนะเราลองไปดูก่อนนะคะคุยอะไรกับใครไว้ก็คือลืมหมดอะจำไม่เคยได้ <laughs> ฉันจำอะไรไม่เคยได้เลยเออคือเหนือนะคะ ทางนี้หรอ อันนี้คุณลุงนะคะ อันนี้คุณลุง ต้องการอะไรฮะไม่ไม่ค่ะหนูไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอะ เก็บได้ไหมแอปเปิลอันเนี้ยโอ้โหไหนลุงบอกดูแลหนูไงหนูไม่เห็นเก็บอะไรได้เลยวิ ไข่เก็บได้นะเออไก่ป่าหมดเลยดีอย่างเงี้ยสบายแล้วเรา กินไข่กันทั้งวันนะไข่โจ๊กไข่เจียวนะคะเฮ้ยแล้วบ้านเจ้าหนูตัวนั้นมันอยู่ไหนนะทวิงทวิงอะไรเนี่ย หลังนี้หรอมาทางนี้หรือเปล่า โอ้ยดอก เราเก็บมาก่อนนะคะเก็บใส่ตัวไว้เออ อันนี้ไหมไม่ใช่นะ เอ้ยมีหนังสือเหรอ เอ้ยอะไรอะเราได้อะไรมาปลาปะอะไรก็ไม่รู้นะคะเก็บมาก่อนน่าจะปลาหรือใครไม่รู้มาวางไว้นะคะเราเก็บหมดนะคะของใครก็ตามแต่เธอเก็บเรียบหมดละเราอะเราไม่รู้นะเนี่ยว่าต้องไปทางไหนนะคะ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อกองไฟช่วยคุณบันทึกเกมได้นะคะเมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถเลื่อนเวลาได้เช่นเดียวกันโอเค save แล้วเฮ้ยในบ้านมีหนังสืออะไรไม่รู้นะคะเราเข้าไปเก็บมาอ่านก่อนไนท์เบอร์รี่แจมมานะคะเก็บมั่วเก็บซัวมากโอ้โหเอานอนไม่ได้นะคะนึกว่านอนได้ หนังสือเหมือนกันแดดทเวนะคะนางฟ้าตัวนี้มีประโยชน์มากๆและมีประกายแวววาวสุดๆพวกมันถูกดึงดูดไปหามนุษย์บางคนซึ่งพวกมันมองว่าน่าดึงดูดและผูกพันกับพวกเขาเมื่อบุคคลนั้นหลงทางหรือแสวงหาบางสิ่งบางอย่างอะนะจะบินออกจากผมของโฮสและไปในทิศทางที่พวกมันต้องการไปสงสัยว่าเราจะถูกควบคุมโดยพลังที่สูงกว่าเทพธิดาอันเป็นที่รักของเราหรือเปล่าไม่รู้นะ กด Dialog L นี่ไง ทางนี้หรอ Festival โอ้นี่ถ้าไม่กดเราก็ไม่วิ่งมานะโอ้ Festival Green จริงด้วย โอ้โห ซื้อจากตรงไหนแล้วเนี่ยอันนี้เหรอลุงบอกให้ซื้อสี่ใช่ปะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแครอทเหรอ อันนี้คือหน้าตาเหมือนกันเลยนะแอปเปิลนะคะอ๋ออันนี้กระหล่ำนะคะนี่กระหล่ำมีอีกปะหมดแล้วดิอุ้ยตัวอะไรนี่ ตกใจหมดเลยอันนี้กำลังก่อสร้างนะคะน่าจะหมดแล้ว ฝั่งนี้มีปะฝั่งนี้ไม่มีนะ เออซื้อมาเลยเรียบร้อยนะคะซื้ออีกได้ปะ หรือจะเก็บตังค์ไว้ก่อนดีโอ้ไม่พอแล้วดิ เดี๋ยวนะเราอาจจะต้อง ทำภารกิจอันนี้ก่อนก่อนเราจะกลับบ้านนะคะ อันนี้ แล้วก็กดเลยไปนำทางไปหน่อย ขึ้นข้างบน วิ่งออกมาจากผมเรานะคะ ไปเลย เอาเราวิ่งน้ำอีกแล้วอะหมูเราวิ่งเร็วเกิน นำทางไปหน่อย ทางนี้นะคะ ใกล้ถึงยัง ไปเลยอ๋อต้องข้ามสะพานนี้นะคะ ถ้าไม่กดก็คือไม่รู้เรื่อง จริงๆ ถึงแล้วดิ อ๋อ ถึงแล้วนะคะ มีหนังสือด้วย อะไรคือวัดที่ซิดกันแน่ ไม่รู้นะ อ่านดูก็ได้ สิ่งมีชีวิตในป่าแฟร์บางตัว ไม่ทำตามความลับที่ปกปิดไว้ และบางครั้งก็ปรากฏตัวในยามที่จำเป็น เมื่อใครก็ตามที่มาใหม่ในพื้นที่นะ พวกเขาจะเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่ปรากฏบินวนอยู่รอบๆจุดที่น่าสนใจ หากมีสิ่งใดที่เป็นประโยชน์วัตที่ซิดจะดึงดูดความสนใจไปสิ่งนั้นนะคะ โอเค เหมือนจะเคยเห็นละปะไอ้ที่มันเป็นแบบไอ้สีขาวๆอ่ะ ไอ้ตัวขาวๆแบบบินลอยละล่องนะคะ นี่เราเปิด map เออ เปิด map เรียบร้อยนะคะ Unlock Achievement ด้วย นี่เปิด map แล้ว นี่บ้านอยู่ข้างบนแล้ว ตรงนี้มีอะไรนะ มีของนะคะ ไนเบอรี่ เก็บหมด ป้ายอะไรนี่ คุณสามารถลองจีบและแต่งงานกับ เอ็น พี ซี ได้หากคุณต้องการ คุณจะเลือกได้เองว่าใครคือคนฉลาด แต่ไม่ต้องกลัวผิดหวัง เพราะว่าคุณไม่สามารถแต่งงานกับ Master เฟหรือ Wanderer ได้ มีคนอื่นๆมากมายคุณเลย ใครอะพูดมายังไม่รู้เลยคือใครอะเกมนี้มันเกมจีบคนได้ด้วยแฮะ โอ้โห หนังสืออีกแล้วเนี่ย The Light Angel นะคะ การตกปลาเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์นั้นไม่มีอยู่อีกแล้ว อ่านแบบเร็วๆแล้วกันนะ บางทีมันพร่ำภาวนาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ พออ่านปุ๊บแล้วมันรกสมองไง ฉันก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง เอ้ย หมอนี่เหรอเนี่ย หน้าเป็นกระต่ายปะ อ๋อ ทวิกนะคะ เออ สวัสดี ฉันชื่อทวิกนะ และเธอเรียกฉันว่าทวิกก็ได้ ไม่แน่ใจว่าทำไมฉันถึงได้ชื่อนั้น อาจเป็นเพราะฉันดูเหมือนไม้ละมั้ง แน่นอนว่าเพื่อนในฝันของฉัน เขาสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ ถ้าไม่มีเขาอะนะ ฉันก็คงไม่มีโอกาสได้เป็นอาจารย์ชาวประมง เธอคงไม่รู้ว่าฉันกำลังพูดถึงใครใช่ไหมล่ะ คุณแฟร์เวเทอร์นะ เขามีแผนใหญ่สำหรับเธอนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอกับฉันถึงต้องอยู่ด้วยกัน โอ้ ที่เราฝันน่ะใช่ปะ ที่เป็นเงาอ่ะ ฉันน่ะจะมอบคันเบ็ดเก่าๆอันนึงให้กับเธอนะ เพื่อให้เธอได้เริ่มต้นตกปลา ดังนั้นน่ะดูแลมันให้ดีล่ะ เข้าใจไหม แสดงให้ฉันเห็นว่าเธอสามารถจับปลาพอลเลเกอร์ รับรองว่าเธอจะหามันเจอแน่นอน โอ้ แล้วได้เบ็ดแล้วนะคะ เอาปลาหน้าหนากลับมาให้ฉัน แล้วฉันจะสอนทักษะแรกให้กับเธอ เอาไม่ได้สอนก่อนเหรอ ให้ไปตกก่อนเหรอ ได้เบ็ดมาแล้วนะคะ ขอเปลี่ยนเป็นเบ็ดอันนี้ เออ ต้องบ่อไหนอะ อ๋อ บ่อนี้เหรอ เฮ้ย ทำไมตรงนั้นไม่มีจดหมายแล้วอะ เหมือนได้ของนะคะ ทำไมเข้าไปไม่ได้ ติดปะเนี่ย โอ้ย ตกใจหมดเลยนะ เมื่อกี้มันติดอะ ตกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย จอม เราต้องไปตกตรงที่ปลามันว่ายๆปะ นี่ปลามันก็ว่ายนะ มันจะกินเบ็ดเรากี่โมงอะ ฉันไม่ค่อยชอบในการตกปลานะ เอ้า นอนเฉย เรานอนทุกที่เลยนะ ที่ไม่ใช่บ้านเราอะ <laughs> ฝันอีกแล้วนะคะ เราไม่รู้วันไม่รู้เดือนไม่รู้ปีแล้วอะ คือมันไม่รู้เวลาไง นอนไปเลย โห เราฝันถึงไหนแล้วเนี่ย ที่ไหนคะเนี่ย อุ้ย ประตูเปิดได้ โอ้ โอ้ที่ไหนเนี่ย แล้วมันเรืองแสงมากเอ้ยเรามาเจอกับคนคนนั้นปะ แฟร์เวเทอร์อะไรอะ แน่ๆ ชัวร์อุ้ยกระจกวิเศษจะบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ยเสียงที่เราไม่รู้จักนะคะ เรารู้จักเธอนะ เรามองเห็นศักยภาพในตัวเธอเธอเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะต้องเข้าร่วมกับเราและจักรวาลน่ะก็เป็นของเธอที่จะสำรวจ ควินอาจจะเป็นของเธอและจะส่องแสงเหมือนดวงดาว เราจะคอยดูเธอมองลึกเข้าไปในเมอร์ แล้วพบเรา ในกระจกเหรอ ให้เราดูในกระจกปะ เอา เอากลับมาบ้านอีกแล้วอะ โอ้โหเงินศูนย์บาท อีกแล้ว สวีทตี้จีดูซิว่าเจออะไรสนุกไหมมันคืออะไรอะไอที่เป่าเรียกเรียกสัตว์เลี้ยงเหรอเธอสามารถใช้มันได้ที่นี่นะอ๋อกด แอล บี นะคะเพื่อแสดงรายชื่อสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของเธอแล้วเธอสามารถเรียกพวกมันออกมาหรือมาส่งพวกมันกลับบ้านได้แล้วก็ดูสถานะพวกมัน ทำไมเธอไม่ถึงไปเตรียมบัฟเฟ่ต์พร้อมและขี่ล่ะลองแซงเวลาที่ดีที่สุดของฉันในดูอีด้าคอสี่เฮ้ยเราไปทำมาแล้วเราไปขี่มาแล้วเนี่ย ทัฟเฟิลมานี้ก่อน เออมางี้มางี้มางี้ เฮ้ยยังให้เราไอ้นี่อยู่อีกเหรอเนี่ยเราปรุงอะไรไม่ได้เป้าบลูเบอรี่แจมเหรอสูตรนี่ว่า ไม่มีขวดนะคะต้องไปซื้อเอาไปขายได้แหละสตรอเบอรี่ก็ได้ มา มาหาลุงด้วย เสียงอะไรนั่นน่ะนกหวีดใช่ไหมอย่าเป่าแรงเกินไปนะไม่งั้นตาของเธออาจจะถลนมาได้อะ <laughs> อะไรของลุงเนี่ยเออกลับไปทำงานเถอะตั้งแต่เธอมาถึงอ่ะฉันก็คิดอยู่ว่าเราจะปรับปรุงฟาร์มให้ดีขึ้นยังไงฉันปล่อยให้มันรกๆไปบ้างตั้งแต่ป้าของเธอเสียชีวิตไปอะนะฉันหมายถึงว่าดูกำแพงที่หม่นหมองและสกปรกพวกนั้นสิ ลองทาสีใหม่ดูสิสามารถเลือกสีเองได้เลยนะสนุกกับวันของเธอนะแล้วก็ระวังตัวให้ดีไม่ต้องแข่งขัน peak time อ่ะฉันเคยทำแบบนั้นตอนเด็กๆแล้วและของฉันยังเอียงอยู่เลยหลังจากที่ฉันถูกโยนไปชนต้นไม้อ่ะโอ้โหลุงพูดซะ เราต้องคุยกับคุณลุงอ่ะนะคะ เอ้า ได้เมล็ดมาแล้วเหรอเออเยี่ยมเลยแฮะ เธอสามารถปลูกพืชเหล่านี้ในแปลงปลูกใดก็ได้นะที่เธอสามารถทำได้เช่นในฟาร์มของเธอหรือแปลงปลูกของเพื่อนอ่ะเออลองดูโปรแคตตาล็อกของเธอในโหมดแก้ไขนะเธอสามารถวางแผ่นใหม่ลงในแปลงที่ปลดล็อกได้แผ่นเหล่านี้ไม่ฟรีแต่จะเพิ่มปริมาณพื้นที่เพาะปลูกที่เธอสามารถเก็บเกี่ยวได้ ผักเพิ่มเติมแสนอร่อยที่เราสามารถนำมาใช้ทำอาหารหรือขายได้อ่ะ The Well อ่ะเต็มไปด้วยคนดีๆนะแม้แต่ผู้หญิงที่เลี้ยงแมวหลายตัวถึงแม้ว่าเธออาจจะอยากปิดจมูกไว้ถ้าไปเยี่ยมเธอก็ตามเหอะทั้งสถานที่นั้นมันเป็นกระบะแมวกระบะทรายแมว ตอนนี้นะคะเราต้องปลูกต้นไม้ก่อนเนาะ ใครอะจากลูซี่นะคะ ฉันอยากรู้ว่าเธอพอจะช่วยฉันได้ไหมฉันต้องการคนหนุ่มสาวที่กล้าหาญและชอบผจญภัยอ่ะและฉันคิดว่าเธอเหมาะกับงานนี้มากทีเดียวเลยนะนอกจากนี้เธอยังอาศัยอยู่ใกล้ๆด้วย มาพบฉัน คืนนี้นะหลังหกโมงเย็นเนี่ยได้ที่ซึ่งมันไม่ไกลจากบ้านฉันอะนะเอาโคมไฟมาด้วยนะแล้วก็ขอแสดงความนับถือลูซี่แอโร่ได้เลยนะใช้เราทำงานอีกแล้ว แล้วก็นะคะเราตอนนี้เราเก็บเก็บผักเก็บหญ้าเก็บสตรอเบอรี่เก็บไม้หมดนะคะ เราปลูกตรงไหนได้บ้างอะนี่ไงนี่ไงปลูกตรงนี้ได้นะคะปลูกด้วยอันนี้นะคะ ปลูกไปก่อนเราต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้น่าจะใช่แหละ มันต้องรดให้เต็มเลยเหรอโอ้จริงด้วย แล้วน้องเรามันจะช่วยรดไหมเนี่ย อันนี้เก็บได้ปะขี้หมูเก็บไม่ได้นะคะ แล้วหมูไปไหนแล้วหมู เราต้องเอาโพเทโต้ให้น้องกิน เออไปเดี๋ยวเราไป ภารกิจแข่งหมู ไปเร็ว เราควบทัฟเฟิลนะคะ ไปที่งาน festival Green นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปแข่ง แข่งวิ่งหมูนะคะไม่รู้ไปทันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะ จำได้ไหมเนาะทางไหนเนาะ นี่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  อันนี้คืออะไรอ่ะเสียเงินด้วยเปิด stand ได้กี่ชั่วโมงอ๋อมาขายของเหรอ <laughs> ขายของก็ได้โอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย หนังสือเยอะมากอ่ะจริงๆก็ขี้เกียจอ่านเลยอ่ะไม่อ่านก็ได้เนอะมันไม่น่ามีสาระสำคัญอะไรมาก เราค่อยไปย้อนอ่านเอาทีหลังนะคะเดี๋ยววิ่งหมูอยู่ไหน อุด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 นี่หรอ อันนี้ป้าเออนี่ไงแข่งหมูอ่ะสวัสดีค่ะ เออหนูมาเพื่อโอ้โหไม่มีเงินอะดิค่าเข้าห้าเหรียญเลยเหรอ โอ้ยทำไงดีอ่ะ อุ้ยอุ้ยอยากแข่งอ่ะเดี๋ยวนะไปขายของก่อนไปขายของแป๊บนึงเอาเอาเอาผลไม้เอาผลไม้ไปขาย อันนี้ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย ดันเจียนเหรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่มายังไม่มาเดี๋ยวค่อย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 มา โอ้ยหนูไปขายของแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเริ่มกันนะไปเดี๋ยวมาค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ต้องใช้เงินด้วยอ่ะไม่รู้เลยนะเนี่ย ลุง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 หลังไหนหลังไหนซื้อของหนูได้มั่งลุงลุงลุงอันนี้ร้านร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนใจเย็นนะใจเย็น อันนี้นี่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  ขาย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  อ่ะอ่ะอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมขายมาหมดเนี่ย เออเอาไปเลยเอาไปเลย เนี่ยได้แล้วเนี่ย เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง ขายขายขายเออไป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  เลิกลักมากเลิกลักมากกลัวไม่ทันนะคะเอออย่าเพิ่งเลิกกันอย่าเพิ่งเลิกกัน มาค่ะมาโอ้โหอะไรวะเนี่ยสัตว์ตัวไหนจะชนะจ่ายได้โอ้โหสัตว์ตัวไหนหรอเราก็เอาทัฟเฟิลอยู่แล้วทัฟเฟิลต้องชนะค่ะ พนันหมูมา วิ่งยังไงอ่ะวิ่งยังไง ทัฟเฟิลอย่าเหนื่อยลูกทัฟเฟิลไปแล้ว ทัฟเฟิล ทัฟเฟิลโอ้โห ห้าเหรียญกูไปแล้ว โอ้ยเอาอีกทีได้ปะ เมื่อกี้ตัวไหนชนะนะโหเป็นแรนดอมเหมือนดีว่ะ เปปเปอร์เหรอเอาเปปเปอร์ได้ปะทัฟเฟิลไม่น่าชนะหรอก <laughs> ทัฟเฟิลไม่น่าชนะหรอกลูก เปปเปอร์โอ้โหทัฟเฟิล เฮ้ยทัฟเฟิลอยาอยาอยาแพ้แพ้ไปโอ้โห ทำไมทัฟเฟิลทำอย่างนี้ พอไหมพอก่อนไหม เล่นทำไมอ่ะไม่เห็นจะได้อะไรเลยไปดีกว่าวะ จบจบจบห้าเหรียญสิบเหรียญไปไม่ได้เรื่องได้ราวไปขายธัญพืชดีกว่าไปดีกว่าทัฟเฟิลไม่เอาแล้วนะทัฟเฟิลไม่ทำอย่างนี้อะ เชียร์ทัฟเฟิลทัฟเฟิลไม่ชนะพอไม่เชียร์ทัฟเฟิลทัฟเฟิลแบบชนะเฉยเลยโอ้ ทัฟเฟิลไม่ไหวจริงอันนี้โรงแรมเหรอเนี่ย เออว่านี่มันโรงแรมไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ มีหนังสือเลยนะคะ อะไรอ่ะไม่อ่านแล้วเออเยอะเกินอ่ะ ไม่อ่านหรอก อย่างเซ็งอ่ะทำไมทัฟเฟิลแบบทำอย่างงี้วะโอ้ยโคตรเสียใจอ่ะ เสียใจแบบดูเจ้าสรรหาคำไหนมาพูดดีว่าเสียใจแบบโคตรอ่ะ เดี๋ยวเรามาร้านนี้กันนะคะเพราะว่าเราจะขายของสตรอเบอรี่ได้อันเท่าไหร่ ถ้าเราขายมากกว่านี้นะวะเออขายสักสามไหมเออได้ทุนคืนแล้วเนี่ยเลิกเล่นแล้วนะเกมเกิมอะไรพวกนั้นนะไม่เอาแล้วพอพัก อันนี้คืออะไรจ๊ะให้ฉันมาดูเหรอ อ๋อถ้าทางนี้ไป อะไรนะดูอีล่าดูอีล่าคอนนะคะ ทางนี้นะคะไปดูนี่มีอะไรตรงเนี้ย สถานที่ใหม่ อ๋อถ้าขึ้นไปก็เจอเจอฟาร์มเราเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ แข่งขันผ่านวงแหวนให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณสามารถทำได้เพื่อจะชนะเพียงเอาชนะยี่สิบห้าวิ จูเนียร์โอ้จูเนียร์จริงปะลองดิ เอายี่สิบห้าวิเท่านั้นใช่ไหมไปดิโห จูเนียร์คือทำเวลาไว้ดีมากจูเนียร์มาเล่นเหรอ เออเอาดิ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 เออ ไม่แพ้อย่าแพ้เออเท่าไหร่เป็นไง โอ้โหจูเนียร์มันจะมาสู้พี่ได้ไง โอ้โหพี่นี่สุดปัวสุดปังแพ้จากอันนั้นมานี่อย่ามาแพ้จากอันนี้เลยนะขอร้อง ที่ไปพนันมาคือเราน่าจะทางนั้นไม่ได้นะมันไม่ใช่ทางของเรานะคะ พนันคือไม่ได้เลยอะ อย่าหาทำเอามาตรงไหนกันแล้วเนี่ย นี่บ้านใครอะ สวนใครเนี่ย ตรงนี้กดได้โอ้ อยู่กันเยอะเลยนะเนี่ย เอ๊ะเราลืมทำ quest อีกเหรอปะเออเหลือจะเชื่อ ไม่เคยจะทำ quest เลยบางทีก็ลืมไปแล้วนะ เราต้องมาเจอไปเจอลูซี่นะคะอย่าลืมนะ ลูซี่ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะคะโหเพนเฮาส์ด้วย มันใช้เงินหรือเปล่าลุง แต่ได้เงินนะต้องสามเหรียญอันนี้ก็คือแบบอยากช่วยมากเลยอะแต่ยังทำไม่ได้นะใช้ของเยอะเกิน นี่บ้านใครอะ อ๋อบ้านเน็ตนี่หว่า ทะลุมาบ้านเน็ตนะคะ โอ้แล้วปลูกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ เออเต็มเลยนะคะ เว้ยตรงนี้ไปได้หรอไปไหนอะ ฉันเดินมั่วนะเนี่ย โอ้เปิดแมปใหม่เฉย ใช่ไหม เออเปิดแมปใหม่เฉยอะ หกโมงยังนี้ น่าจะใกล้หกโมงแล้วนะ ต้องไปแล้วเป้า save ก่อนนะคะหนึ่งที ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่ดีแล้วนะคะที่มาได้ของด้วย ทางนี้ไปเหมืองนี่แต่ไปไม่ได้นะ ทางนี้ ไปได้อยู่แล้วอันเนี้ยเราฟาดนะคะ เก็บหมดอุ๊ยคืออะไรเนี้ยเพลิดเพลินไปกับโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ในการรับเมล็ดพันธุ์พืชจากการเก็บเกี่ยว ทางนี้ไปไหนได้ก็ไม่รู้นะบ้านใครอ่ะ เออต้องการกุญแจนะคะ ไม่มีนะ เราไป quest อันนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราจะลืม อันนี้นะคะไปพบกับลูซี่นะ ไปเลย น่าจะหกโมงแล้วนะลูซี่รอเหงือกแห้งแล้วมั้งเราไม่ตรงเวลาเลยอ่ะ มันมีที่ที่ประตูล็อกอีกเยอะเลยเนาะเราอาจจะต้องหากุญแจมาเพิ่มอ่ะ เออต้องใช้กุญแจนะคะ ทางนี้ปะ นี่หรือเปล่าลูซี่ นี่ไงลูซี่นะคะ โอ้สวีทตี้จีเธอได้รับจดหมายของฉันแล้วใช่ไหมฉันน่ะชื่นชอบประวัติศาสตร์และตำนานมากฉันศึกษาเรื่องลี้ลับนี้มานานหลายปีแล้วนะแล้วก็ยังไม่สามารถไขความลับของมันได้อะฉันเชื่อเป็นการส่วนตัวว่ามันคือประตูฉันพบหนังสือเล่มเก่าเล่มหนึ่งที่กล่าวถึงการส่องแสงไปที่มัน เธอลองโฟกัสลำแสงโคมไฟของเธอไปที่วงกลมในขณะที่ฉันคอยดูว่ามีสัญญาณของเวทมนต์หรือไม่บางทีเธออาจจะลองยืนบนวงกลมและเปิดโคมไฟของเธอดูนะเราต้องเปลี่ยนเป็น โคมไฟนะคะเปิดอันนี้เออเปิดแล้วไหนลำแสงไหนอะ มีปะ เออ ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นนะฉันพยายามถอดเสียงหนังสือต่อไปและดูว่ายังมีข้อกำหนดพิเศษอื่นอีกไหม ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะนี่คือห้าเหรียญทองสำหรับการช่วยแก้ไขปัญหา เอา เอาไม่ใช่เหรอ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ยอ๋อนี่คือเวทมนต์เหรอ ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยอะ มันสามารถส่องแสงอย่างนี้ไปได้ด้วยอะเจ๋งวะ ส่องดูข้างหน้านะคะว่ามีอะไรเออเจ๋งวะ มืดก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้ ไปได้ทุกที่ นี่ส่องมาทุกที่ มีอะไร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 ป่ะไม่มีนะคะ เฮ้ ไม่มีอะไรเลย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ quest นี้ ได้เงินด้วย แล้วก็โห paint อันนี้หรอ งั้นเรากลับไป paint ที่บ้านก่อนก็ได้เนาะ เออต้องกลับไป paint ละ ไปค่ะกลับบ้าน มันแก้ได้เลยไง quest เนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กลางคืนแล้วด้วยนะคะ กลับบ้านนะคะ ไหนมา paint หน่อยดิ paint ยังไงนะ อันนี้ แล้วก็ custom อันนี้ดิ อันนี้หรอ เราต้องกดวอลก็มันมีแค่อันเดียวนี้ อ๋อ เปลี่ยนได้ จริงๆสีเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เปลี่ยนเป็นอะไรอะ นี่ก็ดู warm ๆดีออก ก็อันนี้ก็ดีนะสีขาวๆนะคะ อ๋อ ต้องมาเลือกทีละกำแพงด้วย แต่นะ เราห้องนี้ห้องเดียวก็ได้ เออ ห้องเราด้วยไหม เออ ห้องเราด้วย เออ บ้านจะได้ดูสว่างสว่าง เปลี่ยน วันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่เราไม่ได้นอนนอกบ้านนะ หมายถึงไม่เป็นสลบสลายอยู่ข้างนอก <laughs> กลับมานอนบ้านบ้าง เออ ให้มันใช้คุ้มหน่อยเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วดิ เสร็จไหม เออ เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ ได้เงินมาสาม สามเหรียญไหม ลุงจะให้ไหมเนี่ย โอ้ ดีขึ้นเยอะเลย รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยจริงๆ ฉันแน่ใจว่าดูยีด้าจะชื่นชมความพยายามของเธอนะ ถ้าวันหนึ่งเธอได้สืบทอดฟาร์มนี้อ่ะ เธอก็จะสามารถตกแต่งมันได้ตามใจชอบเลย เอานี่ไม่สืบทอดก็น่าจะตกแต่งได้นะ ถ้าลุงอนุญาตดุขนาดนี้ เออ ไปเลย คืนนี้น่าจะได้นอนเร็วแล้วนะคะทุกคน เอาน้องเลยยังไม่นอนเลยด้วย แต่บ้านมืดมากเลยนะ บ้านควรมีมีโคมไฟปะอะลุง มืดเหลือเกินเนี่ย แต่บ้านเราหลังใหญ่มากจริง ใหญ่แบบใหญ่เลยอะ น้องมานอนยังลูก มาแล้วน้องมานอนแล้วนะคะ น่าจะได้เวลานอนละ ไปเราไปนอนกันดีกว่า โอ้ย ขี่ระมัดระวังด้วยนะ โหที่สุดแล้วหนูอะ น้องนอนฝั่งไหน น้องนอนฝั่งนู้นเรานอนฝั่งนี้นะคะ เราจะตื่นวันพรุ่งนี้นะคะ จริงๆเรานอนแบบไม่ต้องนอนตื่นเช้าก็ได้อะเออ นอนชั่วโมงเดียวมันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราก็นอนเช้าไปเลยแล้วกันเนาะ เออ safe safe ไปเลย ตื่นตอนเช้านะ หกโมงเช้า เออ ได้มาเงินมาสามเหรียญด้วยนะคะ สำหรับการทำภารกิจเสร็จนะ โอเคค่ะ สำหรับ part นี้ เออ มันถึงเวลาแล้วนะ เราจะเล่น part ละสองวันเนาะ งั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ หากชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะ โห สนุกสนานเหลือเกิน บ๊ายบาย เจอกันวัยรุ่น